นิวยืนก่อนรถไฟนี่จริงๆอยู่ตรงนี้นี่จริงๆอยู่ตรงนี้ นี่ไงจริงๆอยู่นี่ ลบลบ นี่ติงมาแล้วนี่ ลงมาแล้วนี่ข้างหลังนิวลงมาแล้ว แล้ว
รู้ได้ไงว่ารถไฟจะมา ทำไมมันไม่ดับ
อ้าวพ่อดูตารางรถไฟไง
ว่าแล้ว
<laughs> ตอนอยู่เฉยๆนะครับอย่าออกไปนะ มาแล้ว